พี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิมาปาดกล้วยจะออกจากเครือมันเอาไปย่างกินนะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ กำลังพอดีค่ะ ห่ามๆ แบบนี้เนาะจ้ะ มาปาดกล้วยไปย่างกินกันจ้า มื้อนี้ย่างเตาถ่านเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กำลังห่ามๆ ค่ะ กล้วยเฮาเองมันก็เลยหน่วยน้อยแน่เด้อจ้าพี่น้อง แซ่บคือเก่าจ้ะ ปาดหวีออกจากหวีจั่งซี้นะคะ ปาดหวีออกจากเครือจั่งซี้จ้ะพี่น้องจ๋า นี่ ได้แล้วหวีหนึ่งเด้อจ้ะ ได้แล้วหนึ่งหวีแล้วเอาอีกเนาะ ปาดออก กินสุกก็ได้เด้อจ้า กินสุกก็ได้ นี่ ตกลงไปเลย นี่ได้แล้วจ้า นี่สองหวี เครือนี่ได้สามหวีพี่น้อง เพราะว่าหวีหนึ่งเขากินไปแล้วเนาะ <laughs> ก็เลยได้สามหวีนะคะ หวีเล็กๆ ต้นเล็กๆ ต้นไม่ใหญ่เนาะ มันต้นไม่ใหญ่ ปลูกเอง ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ส่ำนี้ก็กินเนาะพี่น้องเนาะ กล้วยเฮาเองเนาะ บ่ได้ซื้อได้ขาย ไม่ได้ซื้อได้หา กล้วยเราเองนะคะนี่ เดี๋ยวเฮาก็สิดังไฟแล้วก็จี่กล้วยกินเด้อพี่น้องเด้อ กล้วยมีประโยชน์เด้ กล้วยน้ำว้านี่จ้ะพี่น้อง นี่ มันนิ่มๆ นี่มันจะแซ่บพอดีเลยพี่น้อง สิแกะให้เบิ่งเด้อนี่ ยังมียางอยู่นะคะ นี่ค่ะ มันใกล้จะสุกนี่ เวลาเฮาย่าง มันก็สิหวานหวานพอดีจ้ะ หวานพอดีนะ แกะง่ายนะ มันเริ่มจะสุกแล้วค่ะ เริ่มผลิตน้ำตาลออกมาแล้วนะ นี่ แต่เฮาสิย่างทั้งเปลือกนะคะ มันจะแซ่บนะคน ถ้าจะให้ทอด มันก็เฮ็ดยากดอก ทอดกล้วยฉาบ ลองทอดไปแล้วเที่ยวหนึ่ง ที่หวีเมื่อกี้แล้วไปทอดกล้วยฉาบไปแล้ว มันเฮ็ดยากเนาะ มันเฮ็ดยาก เฮามาย่างกินเนี่ยมีประโยชน์กว่า ทอดมันยังได้กินน้ำมันอีกนะ เฮามาย่างกิน ว่าแล้วก็สิก่อไฟย่างเลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะมาย่างให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่าเขาย่างจั่งใดเนาะพี่น้อง โอเค เดี๋ยวเฮามาติดตามตอนต่อไป กล้วยน้ำว้าของเฮาเอง สวนเฮาเอง บ่ต้องไปซื้อจ้าทุกคน นี่ค่ะ กินได้ เหลือสามหวีค่ะ เครือนี่ห้าหวีบ่ เฮ็ดกล้วยฉาบไปสองหวี เหลือส่ำนี้ กำลังห่ามมันก็สิแซ่บพอดี ก็สิย่างเลยจ้า เนาะ ย่างกินเลยหนึ่งหวีเลยจ้า